เอ๊ะ นี่มัน quest อะไรเนี่ย quest Dragon Slayer ชนะมังกรดำโบราณ ในดาวเฟรมัส โอ้โห What the fuck? มี quest เยอะมากเลยครับทุกคน เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาเจอผมอีกครั้งหนึ่งในเกม Miniworld Creata นั่นเอง ผมทำการเปลี่ยน skin เป็นเจ้าตัวอะไรไม่รู้ มันมีหางเหมือนเสือ ซึ่งมันน่ารักมาก ผมซับเปิดเช่ามาตั้ง 11 วันแล้วเนี่ย <laughs> คือแบบกดผิดอะไปกดเช่าเฉยเลย ก็ในวันนี้นะครับผมก็จะทำการไปกำจัดเจ้ามังกรดำโบราณนั่นเอง แล้วก็ ก็จะมาสอนด้วยว่าเฮ้ยเราควรเอาอะไรไปบ้างในการไปเจ้าดาวเฟรมัสเนี่ย ดาวเฟรมัสเป็นดาวที่ร้อนมากครับ แนะนำว่าให้มีเจ้ากระเป๋าเป้กันไฟหน่อยได้หนึ่ง วิธีการ craft ก็คือมียานหยานเซลล์1อัน แล้วก็มีหนังที่ craft มาแล้วเป็น2ชิ้นเนาะ แล้วก็ craft มาเป็นกระเป๋าตัวนี้เลย เอาไว้กันไฟเพื่อต้านสถานะติดไฟได้นะครับ มันไม่ใช่ติดไฟอย่างนั้นเหมือนเวลาเราไปถึงปุ๊บเราจะติดสถานะทำให้เรานั้น รีเลือดได้ช้าลงและหลอดอาหารอันนี้เพิ่มขึ้นน้อยลงนั่นเอง ในการไปเราอย่าลืมเตรียมอาหารแล้วก็อาวุธในการตีไกลด้วยนะครับทุกคน นี่อาหารเพิ่มเลือดกับอาหารเพิ่มพลังกายเนาะจำเป็นมากๆโอเค ผมแนะนำว่าให้เตรียมอาหารไปมากกว่านี้นะ เพราะว่าผมเตรียมเอาไปแค่นี้มันน้อยไป แนะนำว่าให้เอาไปเยอะๆเลยก็ดีกว่าครับ ส่วนกระสุนไม่ต้องเยอะเท่าผมก็ได้ครับ มันเยอะเกิน
นิดหน่อยๆ ยังไม่ค่อยรู้วิธีการฟาร์มจริงๆจังๆสักที แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับการลงเหมืองปุ๊บโอ้โหพอได้ย้ายดาวเท่านั้นแหละมันไร้ประโยชน์ทันทีเลยเพราะว่าดาวดวงอื่นเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องทำเหมืองเพราะว่าแร่มันจะอยู่ด้านบนเลยอะไรเงี้ยแต่ก็ลองเดี๋ยวก็กะจะลองทำดูก่อนว่ามัน work ไหมว่าเฮ้ยลงเหมืองแบบที่ผมทำไปแบบนั้นในคลิปแล้วมาทำใน ดาวดวงอื่นๆดูเนี่ยมันจะ work ไหมก็มาลุ้นดูกันเนาะแล้วก็มอนพวกนี้ก็แข็งแกร่งเกินไปแล้วจริงๆนะ ซึ่งไม่ค่อยอยากสู้เท่าไหร่ดูดิอาวุธผมจะพังเพราะไอ้มอนพวกเนี้ยคิดดูแล้วกันตีตีไปตีตีมาพังเลยอะอุตส่าห์ enchant มามีอาวุธเพชรก็ไม่มีอะไรนะไม่มีแร่ไว้ enchant แล้วแบบหมดแล้ว แบบแย่มากเลยเอาไปลงพวกนี้หมดแล้วส่วนชุดเกราะก็ enchant ไม่ได้เพราะว่าก็มันลงไปบ้างนิดหน่อยก็มีนิดเดียวเอง โอเค ซึ่งในวันนี้ผมก็จะใช้เจ้าหนังสติ๊กอันเนี้ยในการฆ่ามังกรให้ได้นั่นเองถ้าไม่ได้ก็จะมีธนูสำรองไว้อีก60นัดเนาะซึ่งไม่รู้จะพอหรือเปล่าก็หวังว่าจะพอแหละ หวังว่านะ <laughs> จะพอจริงหรือเปล่าเนี่ยทำไมหลอดเลือดลดได้เนี่ยงง โอ้โหกระเป๋าพังไวมากเลยทุกคน <laughs> ขนาดอันนี้นะตามสถานะร้อนจากดาวดวงนี้นะกระเป๋าก็พังไวมากคือเราต้องรีบไปนิดหนึ่งนะเพราะว่ากระเป๋าเราพังไว ดังนั้นถ้าเกิดเราโดนบอสตีแล้วเลือดลดเนี่ยเราจะเสี่ยงมากเลย ใครมันทำทางวะเนี่ยโคตรจะ ลงยากเลย โอ้โหยึกยือเป็นงูทีนี้ นี่พวกนี้ก็จะตีแรงใช่ไหม ถ้าได้หนังสติ๊ก enchant จะดีกว่านี้เยอะมาก มันตีเบาดูดิ ตีมังกรนัดละ18คิดดูแล้วกัน ความแม่นเป็นศูนย์นะครับทุกคน โอ้ยใครมันตีอยู่ด้านหลังวะ โอ้ยไม่สู้โอ้ยไม่สู้ ยังไม่อยากตายตั้งแต่เริ่มเกมแบบนี้นะ เพิ่งจะเข้ามาอีก โอเคไปดีกว่า กินเพิ่มเลือด กินเพิ่มเลือด ปั๊มยา ปั๊มยารอบนี้เรามีแตงโมแล้ว เราไม่ตายแน่ ดูหลอดเลือดผมดิ ลดแบบลดเป็นน้ำอ่ะ ไวมาก แล้วแน่นอนว่าทุกๆครั้งที่ผมโดนตีกระเป๋าก็จะโดนความเสียหายไปด้วยเหมือนกันนะ เหมือนกับเป็นชุดเกราะชุดหนึ่งเลยอะไรเงี้ย ซึ่ง มัน work ไหมเนี่ย <laughs> ป้องกัน 33 แต่เหมือนแบบไม่มีป้องกันเลย โอ้โห เมืองที่นี่ก็เป็นเมืองที่ใหญ่มาก มันเป็นดาวเลยก็เต็มไปด้วยลาวาเนาะที่ผมบอก ซึ่งแน่นอนว่าทำทางมาอย่างนี้เสี่ยงตกลาวาตายเหมือนกันนะเนี่ย อนาคตอาจจะทำทางให้มันดีขึ้นนิดหนึ่งก็ยังจะดี แล้วก็ได้ต่อมาถึงเจ้าแท่นในนี้แล้วครับ ก็เป็นจุดที่จะมีบอสมังกรอยู่ ซึ่งผมยังไม่ได้อัญเชิญออกมา ครั้งแรกผมคิดว่าไม่น่าจะต้องอัญเชิญนะ อาจจะแค่แบบไป แบบปักดาบเฉยๆก็น่าจะได้แล้วแหละ แบบดึงดาบออกมั้ง ซึ่งผมก็ได้มาดูรอบหนึ่งแล้ว แต่ว่ายังไม่ทำอะไรกับมัน แค่แบบมาอุดลาวาอะไรบ้างเงี้ย เตรียมสู้บอส นิดๆหน่อยๆ โอเค เอาละวันนี้ก็มาถึงสินะเจ้ามังกรบ้านี่ ก็ ข้านั้นจะมากำจัดเจ้าที่นี่แล้ว ช่วงเวลานี้แหละ ข้านั้นจะกำจัดเจ้า เอ้าทำไงวะ เออตก <laughs> อุตส่าห์ปูมาอย่างดีนี่ นี่เหรอ มันต้องขุดเหรอ อ่ะขุด แล้วไงต่อ อ๋อแล้วขุด ทำไมเนี่ย โอ้ มังกรมาแล้ว <laughs> ผมขุดทำไมเนี่ย หวัดดีเจ้ามังกรว่า เออ ยิงหัวไปดี1เม็ด โอ้ เลือดไม่ลดเลยทุกคน แล้วมังกรหายไปแล้ว โอ้ อยู่โน่น อยู่โน่น อยู่ไหนวะ หนังสติ๊กตีไม่เข้า <laughs> เป็นไงล่ะ enchant ไม่มี เอาดิ ยิงไปดิ จังหวะนี้ยิงไปดิ ยิงไปดิ ยิงไปดิ เหมือนพลังกายผมลดไปด้วยนะทุกครั้งที่ยิงอะ ก็ลดอยู่นะ เอาจริงก็ลดอยู่ ลดอยู่ รับการล้างบางซะ เอ้ย อะไรทำอะไรเจ้ามังกรนี่ โอ้โห ปล่อยไฟผมว่าผมหลบใต้นี้ดีกว่า เออ ทำอะไรอีก ทำอะไรอีก บินได้แล้วห้าวงั้นเหรอ บินได้แล้วเก่งงั้นเหรอ ขอโทษครับ ผมขอโทษครับ โอ้โห อุ้ย damage falling damage โคตรแรง คือไอ้กระสุนอะผมพอทนได้นะ แต่ damage ที่ตกลงมาเนี่ยรองเท้าผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตีไม่เข้าเลย แม่งเอ้ย ตื้อ
Make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
โอ้ยแตงโมพอมันเนี่ย เลือดก็จะหมด จะตกลาวาตายก็เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ โอ้โห ถามจริงถ้าใครมาเล่น hard mode จะชนะไงวะ
Somewhere by the emerald sea, where the moon and water meet. Somewhere close to harmony, when the world is sound asleep. Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views. Come and fly away, come and fly away, come and fly away with me. Come and fly away, come and fly away, come and fly away with me. Something's gonna bring the change.
ตาย เนี่ยเจ็บตรงนั้น แหละ
Journeys we are meant to take. Something at the edge of space,
ตูม
calling us to fly away.
ตูมตาย <laughs> บักปรอบนี่ ปั๊มคิวบอส ปั๊มคิวบอส ตูม ตูม ตูมมาเลย อยากโดน วิ่งไม่ได้แล้วเนี่ยบอส อาหารหมดแล้ว ตอนเนี้ยตู้มมา เออ ตู้มมา อย่างนั้นแหละ อาหารหมดเกลี้ยงแล้ว แต่ว่านะ เจ้าก็คือ AI ใช่ไหมล่ะ พอเจ้าคือ AI เจ้าก็ยังเป็น AI อยู่วันยังค่ำ เพราะว่ามันบินทะลุทุกอย่าง เลยไม่สามารถหลบอะไรได้ อย่าใช้อิมล็อกดีแน่จริงอ่ะ เอ้า แค่นี้เองเหรอโดจอกว่ะ <laughs> ใจเย็น โอ้โหแล้วข้างล่างคืออุดลาวาไว้หมดเลยเดี๋ยวดูพื้นที่เหลืออันนี้สิ มันอะไรกันเนี่ย โอ้ แค่เนี้ย ฮะ ฮะ <laughs> คืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ คือเราขโมยแท่นเขามา เราได้ดาบมาแล้ว ได้ดาบมาแล้วไงต่อ แล้วไงอ่ะ กุญแจเฟรมาสปักแม่ง <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ เขาบอกว่าเสียงจากที่ไกลๆข้าคือเจ้าแห่งเปลวไฟที่ถูกผนึกไว้ปลดผนึกเพื่อชำระล้างดาวเปลวเพลิงเฟรมัส แต่ลาวาเท่ากับผลึกชีวิตบวกผลึกหินผลึกชีวิตเท่ากับเชื้อไฟอื่นๆเชื้อไฟบวกอื่นๆผลึกหินเท่ากับก้อนไคยาไนต์บวกอื่นๆ ถือแต่ลาวาด้วยมือแล้วคลิกหินก้อนนี้จะปลดผนึกได้ จะมีมังกรบ้าๆนั้นโผล่มาอีกเหรอโอ้เมื่อกี้ได้อะไรมา หมดแล้วอ่ะมีแค่เพชรกับอันนี้เหรอ ฮู้ฮู้เพชร20ก้อนกับทอง30ก้อนเงี้ยแหละสิ่งที่ข้ารักเกมนี้จริงๆเลย แต่ว่าเกลียดมังกรตัวนี้มากโคตรเกลียดอะ มังกรแม่งโคตรเวียนจริงๆ เฮ้ย โอเคครับท่านผู้ชม ก็นี่คือสนามรบที่ยิ่งใหญ่ก็นี่คือทรัพยากรที่เหลือครับ กับชีวิตที่หายไปประมาณ100ชีวิตนะฮะ โอ้ยแต่ดาวที่ได้มา73ดวงนะสู้บอสตัวเดียวโคตรไม่คุ้มเลย <laughs> เอาจริงนะผมสงสัยมาถ้าเกิดแบบว่าสู้กันในโหมดที่แบบตายได้แค่ครั้งเดียว มันก็น่าลองนะแต่แบบ ใครมันจะสู้ได้วะบอสมันโคตรโคตร OP อะอิมล็อกใส่อย่างเงี้ย แต่ช่างมันเถอะกลับบ้านดีกว่า เฮ้ยเหนื่อย เฮ้ยโอเคครับก็ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราได้มานะฮะมารวบรวมดีกว่าว่าเราชนะบอสเมื่อกี้เราได้อะไรมาบ้าง มีดาบโง่ๆหนึ่งเล่มนะฮะดาบโง่ๆหนึ่งเล่มแล้วอะไรต่อมีเพชรมา20ก้อนนี่เป็นสิ่งที่ดีมากกับทองที่แบบโคตรสำคัญกับเพชรเลยตอนนี้ โคตรอยากได้เดี๋ยว ไม่รู้มันต้องทำอะไรได้อีกแล้วก็มีหัวไดโนเสาร์โง่ๆมาอีกอันหนึ่ง หัวไดโนเสาร์ปักไว้ตรงนี้ดิ แล้วก็มีเจ้าแกนพลังงานซึ่งมันวางไม่ได้โอเค ไม่เป็นไร ก็ได้แค่นี้แหละ ตกแต่งให้มันสวยๆหน่อยดีกว่า ตกแต่งทุบทีหัวระเบิดอะไรเงี้ย ว่านี่คือหลักฐานแห่งการแห่งชัยชนะว่าข้านั้นได้กำจัดเจ้ามังกรบ้าๆนี้แล้ว เฮ้ยแต่มันบังดาบอะ น้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย อ๋อแล้วก็วางไว้ด้านหลังไงเป็นฐานของนี่ไงน่าสนใจ ทำไมคิดไม่ได้วะ นี่แปะเอาไว้อย่างงี้ โอเคครับผมก็งั้น เฮ้ยเหนื่อย งั้นสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เฮ้ยมังกรมันโคตรแย่